สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น เอฟ ที บี เค นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องของผัง matrix นะครับที่เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังแบบมึนๆงงๆนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับคำว่า Matrix นะครับให้เพื่อนๆนึกถึงหนังเรื่อง The Matrix นะครับพอจะนึกภาพออกว่าที่จริงเนี่ยคำว่า Matrix เนี่ยมันคือโลกจำลองนะครับโลกเสมือนเนาะเรายกตัวอย่างว่าในโลกของ Metfi เนี่ยนะครับเราอยู่หน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับเราอยู่หน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับอันนี้คือโลกโลกความเป็นจริง แต่มันจะแบ่งโลกจำลองไปอีกนะครับเป็นสิบ matrix สิบโลกเสมือน ในแต่ละโลกเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลกของกุ้ง โลกของปูนะฮะโลกของปลาหมึก โลกของปลานะครับโลกของโลมานะครับโลกของฉลามนะครับ โลกของวาฬเพชฌฆาตนะครับโลกของวาฬโลกของฉลามวาฬนะครับโลกของวาฬหลังค่อมอย่างเงี้ย เอ็น เอฟ ที พวกเนี้ยเหมือนเป็นบัตรผ่านเข้าไปในโลกของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีโลกของใครของมันนั่นเอง คือในวิดีโอแรกเนี่ยผมอาจจะพูดแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่วิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ละเอียดเลย สมมติว่าคุณเข้ามาเนี่ยนะครับอยู่ใน matrix ของกุ้งปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้เป็นคนที่คุณไปสมัครต่อตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนคุณนะครับอาจจะเป็นฝรั่งหรือว่าอาจจะเป็นใครก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้คุณไปสมัครต่อเขา ปุ๊บนี่คือคุณเนาะคุณชื่อจิวนะคุณไปสมัครต่อเขานะครับแล้วเพื่อนคุณคนนี้นะครับผมยกตัวอย่างว่าชื่อ A แล้วกันเนาะ A A เขาก็ไปชวนเพื่อนของเขานะครับชวนเพื่อนให้มาซื้อ เอ็น เอฟ ที ของ Metfi นะครับเพื่อนของ A นะครับก็สมัครต่อเขานะไม่ได้สมัครต่อคุณนะครับ ปุ๊บเพื่อนของ A ก็ชื่อ เอ วา นะครับแล้ว A ก็ไปชวนเพื่อนอีกปุ๊บมันก็จะมาต่ออย่างเงี้ยนะครับลำดับหนึ่งเป็นจอนะลำดับสองเป็นคุณนะครับลำดับสาม สี่เนี่ยมันจะเรียงอย่างนี้ลำดับห้า มันจะมาตรงนี้ลำดับหกมันก็จะมาตรงนี้ ลำดับเจ็ดก็มาตรงนี้อันนี้คือ A ชวนเพื่อนนะคุณไม่ได้เกี่ยวนะครับคุณไม่ได้ชวนนะลำดับแปด เก้าก็ไล่มาอย่างเงี้ยครับไล่มา ทั้งๆที่ A เป็นคนชวนนะครับแต่ว่าเอมม่าโนอาฟินเนี่ยกลับกลายมาอยู่ใต้บัญชีคุณเนี่ยอันนี้บัญชีของคุณนะแล้วคุณจะได้เงินตรงเนี้ยห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์โดยที่คุณไม่ต้องชวนใครเลยเห็นไหมอันนี้คือ A เป็นคนทำงานอยู่คนเดียวนะครับ A ช่วย Metfi ขาย เอ็น เอฟ ที อยู่คนเดียวนะครับแต่ว่า A ก็แจกจ่ายเพื่อนของเขาเนี่ยไปให้จอนด้วยเห็นไหมสามคนไปให้ เอ วา ด้วยสามคนเห็นไหม เพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าผัง matrix เนี่ย มันบังคับให้ A เนี่ยนะครับมีเพื่อนในชั้นที่หนึ่งได้แค่สามคนหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยเพื่อนของแรกของเขาจอน คนที่สองจิวก็คือคุณนั่นแหละสมมติว่าคุณมาสมัครคุณก็จะเป็นคนที่สองเพราะว่าคุณมาคนที่สองเขาใช่ไหมคนที่สามมาปุ๊บก็จะเป็น เอ วา พอคนที่สี่ปุ๊บมันไม่ใช่ออกไปข้างๆอย่างนี้นะครับมันจะบังคับให้คนที่สี่มาต่อตรงนี้ซึ่งก็เป็นลูกทีมของจอนไปโดยปริยายคนที่ห้า ก็จะเรียงอย่างนี้คนที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปดมันก็ต่อไปข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย โอกาสที่ A เขาจะชวนเพื่อนได้เยอะมากๆเนี่ยนะครับแล้ววนลูปกลับมาหาคุณอีกเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งของเอมม่าเป็นคนที่สองของเอมม่าเป็นคนที่สามของเอมม่าอย่างเงี้ย ดูเมาส์ผมนะเป็นคนที่หนึ่งของโนอาเป็นคนที่สองของโนอาคนที่สามโนอาเป็นคนที่หนึ่งของฟินคนที่สองของฟินสามของฟินอย่างเงี้ยตรงนี้คุณก็จะได้รับไปอีกห้าดอลลาร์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 แล้วก็ต่อล่างไปเรื่อยๆอันนี้คือกรณีที่หนึ่งต่อไปนะครับกรณีที่สองอันนี้เป็นคุณเองล่ะ you เนี่ยคือคุณเองนะตัวคุณเองนะครับคุณบอกว่าโอเคผมอยากชวนเพื่อนผมอยากชวนเพื่อนให้มาซื้อ เอ็น เอฟ ที ของ metfi คุณก็เอาลิงก์ของคุณเนี่ยไปชวนเพื่อนคุณนะฮะเพื่อนคุณสมัครสมัครปุ๊บคุณก็จะได้ห้าดอลลาร์ปุ๊บเพื่อนคุณอีกคนมาสมัครปุ๊บชื่อจิวนะครับคุณจะได้ห้าดอลลาร์เพื่อนคุณมาสมัครอีกคนหนึ่งปุ๊บชื่อเอวาคุณจะได้ห้าดอลลาร์ทีนี้คุณบอกว่าคุณหยุดแค่ตรงนี้พอละสามคนเอาแค่นี้พอแล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยจอนไงเองก็ไปชวนเพื่อนเองเอาแล้วกันนะต่อเลยสามคนนะครับคุณบอกจิวไปชวนเพื่อนมานะครับมาซื้อ เอ็น เอฟ ที ของ metfi นะครับเอวาอย่าลืมไปชวนเพื่อนนะจอนเขาก็ไปชวนเพื่อนเขาอันนี้จอนเป็นคนชวนเพื่อนเองนะอ่าไม่เกี่ยวกับคุณละอันนี้คือคุณนะไม่เกี่ยวกับคุณละจอนเขาชวนเพื่อนมาปุ๊บ วิวจอนเขาก็ได้ห้าดอลลาร์จากวิวแล้วคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากวิวเช่นกันจอนเขาชวนเพื่อนอีกจอนชวนเอมม่าจอนเขาก็ได้ห้าดอลลาร์จากเอมม่าแล้วคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากเอมม่าเช่นกัน จอนไปชวนเมียอีกจอนเขาก็ได้ห้าดอลลาร์จากเมียแล้วคุณเองก็ได้ห้าดอลลาร์จากเมียเช่นกันนะครับระบบจ่ายให้ทั้งจอนจ่ายให้ทั้งคุณทีนี้จิวล่ะจิวเข้าไปชวนเพื่อนเขา ลูคัสก็มาสมัครผ่านลิงก์จิวนะครับจิวก็ได้เงินห้าดอลลาร์จากลูคัส คุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากลูคัสเช่นกัน โนอานะครับปุ๊บเบนนะครับจิวได้ห้าดอลลาร์จากโนอานะครับได้จากเบนนะครับคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากโนอาแล้วก็ได้จากเบนเช่นกัน สามคนเนี้ยคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากสามคนนี้เช่นกันแล้วเอวาก็ได้ห้าดอลลาร์จากสามคนนี้เช่นกัน อ่ะถ้าเกิดว่าวิวเขาไปชวนเพื่อนเขาอีกสามคนหนึ่ง สอง สาม A B C เนี่ย A B C อย่างเงี้ยนะครับสามคนคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากสามคนนี้ไปหาคุณเหมือนกันเอม่าไปชวนเพื่อนอีกสามคนคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากสามคนนี้เช่นกัน เมียไปชวนเพื่อนอีกสามคนคุณก็ได้ห้าดอลลาร์จากสามคนนี้เช่นกัน นั่นสรุปว่าถ้ามีคนมาสมัครใน metfi เนี่ยต่อคนเหล่านี้หรือต่อคนข้างล่างไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ห้าดอลลาร์จากทุกคนนะครับที่อยู่ล่างคุณลงไปสิบชั้นนะครับสิบระดับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง นะครับเดี๋ยวผมขยายผังให้ดูนะครับตรงนี้คือคุณถูกไหมครับแต่ละ matrix เนี่ยนะครับมันจะมีลำดับชั้นถึงสิบชั้นนะครับที่เราสามารถที่จะรับไปได้นะครับก็คือสิบชั้นชั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะมีสาม ไอ ดี เนาะสรุปแล้วเนี่ยเราจะได้เงินจากชั้นเนี่ยนะครับผมก็คือสิบห้าดอลลาร์ก็คือห้าร้อยสี่สิบสองบาท เอ็น เอฟ ที กุ้งนะครับราคาหนึ่งร้อยนะคิดเงินบาทก็ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทชั้นที่สองเนี่ยนะครับชั้นที่สองมันจะมีเก้าคนเนาะตรงนี้นะครับเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้าดอลลาร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก บาทบวกของเดิมก็ สองพัน กว่าละแล้วก็ในเลเวลสามเนี่ยตรงนี้เราจะมียี่สิบเจ็ด ไอ ดี ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์แค่เฉพาะชั้นเนี่ยชั้นเดียวนะครับ สี่พันแปดร้อย แค่ชั้นนี้ชั้นเดียวคุณก็ได้ค่า เอ็น เอฟ ที คุณคืนไปละรวมนี่อีกรวมนี่อีกนะเป็นกำไรไปละถ้าชั้นที่สี่เต็มเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น แปดพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับเฉพาะชั้นนี้ชั้นเดียวนะครับอันนี้คือได้ไปแล้วเนาะชั้นที่ห้านะครับชั้นที่ห้าเต็มได้อีก สี่หมื่นสามพัน นะครับชั้นที่หกเต็มนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ไอ ดี นะครับได้อีก แสนสามหมื่น ชั้นที่เจ็ดเต็มได้อีก สามแสนเก้าหมื่น ชั้นที่แปดได้ หกพัน หกพันห้าร้อย ไอ ดี นะครับได้อีกล้านหนึ่งอ่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับชั้นที่เก้าเต็มเนี่ยได้สามล้านห้านะครับชั้นที่สิบเต็มเนี่ยได้สิบล้านคือมันเป็นระบบแบบที่ทรงพลังมากๆเลยนะจากการที่เราใช้เงินแค่ สามพันหกร้อย บาทในการถือครอง เอ็น เอฟ ที โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาพูดถึง matrix ที่สองนะครับก็คือ matrix ของปูนั่นเองโลกของปู ระบบนะฮะเขาบอกว่าการที่เราอยู่ใน matrix ที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับโอกาสที่รายได้ของเราจะสูงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเนี่ยมีขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลยก็คือระบบเขาออกแบบมาแบบนี้ทีนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับคือจุดอ่อนของ matrix ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างว่าเพื่อนๆไปสมัครต่อจอนเนี่ยนะครับคุณสมัครผ่านลิงก์จอนนะจอนเป็นเพื่อนคุณจอนเขาก็อาจจะทำ metfi มาสักพักแล้วนะครับจอนเขาก็ชวนเพื่อนชวนเพื่อนนะครับคนที่หนึ่งของจอนก็ต่อตรงนี้สองนะครับสามต่อนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยเรื่อยครับเขาก็เรียงซ้ายขวาซ้ายขวาแต่พอเอิญว่าคือคุณเข้ามาเป็นระดับที่สักหนึ่งร้อยของจอนอย่างเงี้ยคุณไปสมัครผ่านลิงก์จอนก็จริงแต่ว่าคุณเนี่ยไปอยู่ลำดับที่หนึ่งร้อยอ่ะคุณก็จะอาจจะอยู่ตำแหน่งนี้มันอยู่ล่างมากๆถ้าเกิดว่าคุณนั่งรอจอนอย่างเดียวเนี่ยนะครับกว่าคุณจะได้ลูกทีมสักสามคนเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนพวกนี้นะครับนะคนลำดับเนี้ยพวกนี้คนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเนี่ยพวกนี้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคือรอเฉยๆเนี่ยอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่คุณก็จะได้คนมาต่อข้างล่างคุณเนี่ยช้ามากแต่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินนะครับคุณมีเงินแล้วคุณใช้เงินทำงานคุณไปใน matrix ใหม่เลยนะครับ matrix ที่สูงกว่าเลยนะฮะคุณซื้อ เอ็น เอฟ ที ปูปุ๊บคุณไปตั้งรอคุณไปเปิดโลกรอเลยนะครับใน matrix ที่สองก็คือคุณอยู่ตรงนี้เลยแล้วทีนี้วันดีคืนดีครับจอห์นเนี่ยนะครับเขาอยากจะเป็นปูมั่งเขาซื้อ เอ็น เอฟ ที ปูปุ๊บจอห์นจะมาต่อข้างล่างคุณละคุณจะได้สิบเหรียญจากจอห์นทั้งที่ระดับชั้นของคุณกับจอห์นอยู่ห่างกันมากเลยนะอันนี้คุณสามารถที่นับขึ้นไปได้สิบชั้นเลยครับข้างบนคุณไปเนี่ยนะครับต่อไปนะครับจิวจิวทั้งที่อยู่ข้างบนคุณนะจิวซื้อปูปุ๊บจิวก็มาต่อข้างล่างคุณอีกนะครับคุณได้อีกสิบเหรียญ เอวานะครับเอวาก็อยู่ข้างบนคุณ สองสาม ชั้นน่ะมาก่อนคุณตั้งนานนะครับรู้จัก metfi ก่อนคุณตั้งนานเนี่ยเอวาเพิ่งมาซื้อปูนะครับเอวาก็มาต่อข้างล่างคุณแล้วก็อนาคตเอมม่าอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับซื้อปุ๊บสิบเหรียญคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นปูเนี่ยคนที่อยู่ใน matrix กุ้งทั้งหมดที่ซื้อปูทีหลังคุณจะลงมาต่อข้างล่างคุณหมดเลยนี่แหละครับมันคือโอกาสที่แบบว่าใครเร็วกว่าได้เปรียบรู้เร็วกว่าได้เปรียบนะครับเข้าใจระบบเร็วกว่าเข้าใจแพลตฟอร์มได้เร็วกว่าได้เปรียบคุณรู้ก่อนคุณพอมีเงินปุ๊บคุณไปก่อนเลยไปอยู่ใน matrix ที่สูงกว่าแล้วใน matrix ของปูเนี่ยนะครับแต่ละตำแหน่งเนี่ยคือสิบดอลลาร์นะครับกุ้งนี่คือห้าดอลลาร์ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นปูนี่คือสิบดอลลาร์ละสามร้อยหกสิบบาทสำหรับราคา เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับตรงเนี้ยสามร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นกุ้งเนี่ยนะครับเราเป็นกุ้งถูกไหมฮะเราก็จะเพิ่มแค่สองร้อยเพราะเราซื้อกุ้งมาก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น member ใหม่เลยนะครับแล้วคุณซื้อปูเลยปุ๊บเนี่ยคือระบบมันบังคับให้เราจะต้องมี เอ็น เอฟ ที ทุกตัวที่ต่ำกว่า เดี๋ยวเรามาดูผัง สิบ ชั้นนะครับ ผัง สิบ เลเวลนะฮะเลเวลที่หนึ่งเนี่ยเรามีสาม ไอ ดี ถูกไหมครับ ใน Matrix ปูเนี่ยนะครับคุณจะได้ สามสิบ ดอลลาร์เลย ในเลเวลที่สองเนี่ยนะครับก็เก้า ไอ ดี เนาะใน Matrix ปูเนี่ยคุณจะได้ เก้าสิบ ดอลลาร์เลยคือ สามพันสามร้อย มาเลเวลสามเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ด ไอ ดี เนี่ยแค่เต็มเลเวลสามนะครับก็ได้ เก้าพันเก้าร้อย นะสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับถ้าเต็มชั้นสามเนี่ยถ้าเต็มเลเวลสามเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย บวก สามพันสามร้อย บวก หนึ่งพัน เนี่ยได้ค่า เอฟ ที คืนไปแล้วนะครับเรามาอยู่ใน Matrix ของปูเนี่ยนะครับ Matrix ของกุ้งก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับตอนนี้เรามีร่างร่างอวตารเรานะครับผมนะอยู่ในสอง Matrix ละโลกกุ้งมันก็ทำงานของมันไปนะครับคนที่สมัครเป็นกุ้งใหม่นะครับและอยู่ข้างล่างเราเราก็ได้เหมือนเดิมนะครับไปเรื่อยจนกว่าจะครบสิบชั้นนะครับจนกว่าสิบชั้นจะเต็ม เอาละครับทีนี้คุณบอกว่าเฮ้ยปูไม่พอปูมันยังไม่พออ่ะมันต้องใหญ่กว่านี้มันต้องเจ๋งกว่านี้ถูกไหมฮะก็อย่างที่บอกนะครับเร็วกว่าได้เปรียบคุณบอกว่าเฮ้ยผมพอมีเงินอ่ะก็คือผมจัด เอ็น เอฟ ที ปลาหมึกเลยราคาเนี่ยนะครับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก็คือมันรวมกุ้งรวมปูมาให้แล้วสำหรับปลาหมึกนะครับตำแหน่งละยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับทุกตำแหน่งใต้ matrix ปลาหมึกคุณเนี่ยตำแหน่งละยี่สิบดอลลาร์เจ็ดร้อยสามสิบบาทวันหนึ่งมีคนขึ้นมาใน matrix ปลาหมึกเนี่ยสามคนนะครับคุณได้เงินแล้วครับ สองพัน อันนี้มันเป็นวิธีการทำงานสำหรับคนที่แบบไม่ชอบชวนเพื่อนจริงๆนะไม่ชอบชวนเพื่อนไม่ชอบแนะนำคนนะครับคือแบบใช้เงินทำงานเนี่ยอันนี้มันเป็นวิธีที่ดีสุดนะผมบอกเลยนี่คือวิธีที่ดีสุดนะครับคือคุณจะต้องไปอยู่ใน matrix ที่สูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาถ้าเกิดว่าคุณไปเออระเหยอยู่ในกุ้งเนี่ยนะครับอันนั้นก็ต้องรอตาม step ไปถูกไหมครับตาม step ตามผังนะครับอยู่ที่ว่าผู้แนะนำคุณเก่งไหมคนที่คุณไปสมัครต่อเนี่ยเขาเก่งไหมเขาชวนเพื่อนเก่งไหมอะไรเงี้ยเขาว่าไป จุดที่ได้เงินค่า เอฟ ที คืนอันนี้กรณีแบบว่าเฮ้ยเข้ามาปุ้มปลาหมึกเลยเลเวลหนึ่งนะครับก็สาม ไอ ดี เนาะรวมเป็นหกสิบนะครับเพราะว่า ไอ ดี ละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับเลเวลที่หนึ่งเนี่ยคุณจะได้เงิน สองพันสองร้อย เลเวลสองนะครับเก้า ไอ ดี นะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หกพันหกร้อย บาทนะครับพอมาเลเวลสามเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ด ไอ ดี นะครับก็ได้เงินห้าร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บวก หกพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน กว่าด้วยซ้ำนะครับบวกนี่อีก สองพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ละแค่ปลาหมึกในชั้นที่สามเต็มเนี่ยนะฮะได้ค่า เอฟ ที ปลาหมึกคืนไปแล้ว ต่อไปครับเรามาดูน้องปลานะครับ matrix สี่นะครับคือ fish นะครับก็ matrix ของปลานี่เอง ทีนี้คุณดูครับปลาเนี่ยนะครับตำแหน่งละสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับตำแหน่งละ หนึ่งพันสี่ร้อย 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 หนึ่พันสี่ร้อย หนึ่พันสี่ร้อย วันหนึ่งขึ้นมาสามคนก็ สี่พัน แล้วนะครับ ถ้ามาแบบใสๆนะครับ ไอ ดี เปล่าๆเข้ามาซื้อปลาปุ้มเลยเนี่ยนะครับก็จะใช้เงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตำแหน่งละสี่สิบ สาม ไอ ดี เนี่ยนะก็ปาไปหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์นะครับ สี่พันสี่ร้อย พอมาเลเวลสองปุ๊บนะเก้า ไอ ดี นะครับสามร้อยหกสิบก็ได้มาอีก หนึ่งหมื่นสามพัน พอเลเวลสามเต็มนะครับยี่สิบเจ็ด ไอ ดี นะก็ได้มาอีก หนึ่งพันแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ สามหมื่นเก้าพัน นะตีไป สี่หมื่น นะนี่ก็ สี่หมื่น นี่ก็รวมนี่ไปก็เป็น ห้าหมื่นสามพัน ละบวกนี่อีกเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ละได้ค่า เอ ที ปลาคืนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราอยู่ matrix ปลานะครับ matrix ปลาหมึกทำงานอยู่นะครับ matrix ปูก็ทำงานอยู่มันไปนะครับ matrix กุ้งก็ทำงานนะครับทุก matrix เนี่ยยังหาเงินให้เราได้ตลอดเวลานะครับไปพร้อมๆกับ matrix ปลานี่แหละเอาแค่แบบเลเวลหกเต็มเนี่ยนะครับมีปลาข้างล่างคุณเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ไอ ดี เนี่ยหนึ่งล้านบาทแล้วครับ ต่อไปก็เป็น matrix ที่ห้านะครับก็คือโลมานะครับอยู่ปลาไม่พออยากจะลองไปสัมผัสโลกของโลมาดูบ้างมันเร้าใจแน่นอนนะครับเพราะว่าตำแหน่งละแปดสิบดอลลาร์ สองพันเก้าร้อย นะครับบัญชีใสๆเข้ามาใหม่ปุ๊บจัดโลมาเลยตุ้มก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสาม บาท สามพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เรามาดูผังรวมโลมากันนะครับในเลเวลที่หนึ่งนะครับสาม ไอ ดี นะครับสองร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับรับไป แปดพันแปดร้อย เลเวลที่สองครับเก้า ไอ ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับรับไป สองหมื่นหกพัน เลเวลที่สามนะครับยี่สิบเจ็ด ไอ ดี นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์รับไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น นะตรงนี้นะ แปดหมื่น นะครับบวกตรงนี้อีก สองหมื่นหกพัน ก็แสนละแสนกับ หกพัน บวกตรงนี้อีก แปดพัน นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน อ่ะได้ค่า เอ็น เอฟ ที คืนแล้วครับเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้โลมาเต็มเลเวลสามนะบางทีเนี่ยกุ้งปูปลาหมึกเนี่ยมันอาจจะช่วยให้เราได้เงินค่า เอ็น เอฟ ที ของเราคืนแล้วก็ได้ด้วยซ้ำไปนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่คนที่เขาทำก่อนหน้านี้นะครับบางคนนี้เข้ามาปุ๊บจัดตู้มนะครับ comeback สิบห้าวันได้เงินคืนละแต่มันก็ไม่ได้เกิดจากที่ Matrix Comeback ไงมันเกิดจาก Matrix อื่นๆนะครับโอเคเนาะก็ไล่ไปนะครับแค่เลเวลห้านะครับสองร้อยสี่สิบสาม ไอ ดี เนี่ยก็ปาเข้าไป เจ็ดแสน แล้วครับ Dolphin นะฮะโลมา อันนี้ผมก็อธิบายถึงโลมาแล้วกันเนาะ matrix ของฉลามนะครับวาฬเพชฌฆาตนะครับวาฬนะครับฉลามวาฬนะครับหรือ humpback เนี่ยนะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับรูปแบบเดียวกัน matrix ห้าเนี่ยก็เป็นโลมาถูกไหมครับตำแหน่งละแปดสิบเนาะแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์พอไป matrix ที่หกปุ๊บเนี่ยนะครับเป็น matrix ของฉลามเนี่ยนะครับตำแหน่งละหนึ่งร้อยหกสิบดอลลาร์แล้วครับ สี่พัน ห้าพัน แล้วนะพอไปเจ็ดปุ๊บเนี่ยนะครับวาฬเพชฌฆาตเนี่ยนะครับฮอก้าเนี่ยก็หกร้อยสี่สิบละหกร้อยสี่สิบนี่ก็เกือบเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับตำแหน่งละ สองหมื่น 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 นะครับแล้วก็อย่าง humpback เนี่ยนะครับ humpback ก็ตำแหน่งละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับตำแหน่งละ เก้าหมื่น นะครับผมตรงเนี้ยสมมติว่าคุณเป็น humpback เนี่ยนะครับมีใครสักคนเนี่ยนะข้างบนคุณนับไปสิบชั้นหรือว่าข้างล่างคุณนับไปสิบชั้นเนี่ยซื้อ humpback เนี่ยแล้วมาอยู่ข้างล่างคุณปุ๊บเนี่ยนะครับคุณได้ทันทีเลย เก้าหมื่น อีกหนึ่งกรณีนะครับเพื่อนๆที่ผมจะมาพูดให้ฟังนะสมมติว่าคุณนะครับซื้อ เอ็น เอฟ ที Dolphin นะครับคือโลมาเนี่ยนะฮะตอนนี้คุณก็จะมีตัวตนอยู่ใน Matrix เนี่ยถึงห้า Matrix ถูกไหมครับก็คือ Matrix ของกุ้ง Matrix ของปูของปลาหมึกของปลานะครับก็ของโลมาคุณแยกร่างตัวเองออกไปห้าร่างไปอยู่ในโลกทั้งห้าโลกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครสักคนนะครับใน Matrix กุ้งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ล่างคุณหรือบนคุณก็ตามเนี่ยนะครับเขาซื้อโลมาเหมือนกันปุ๊บเนี่ยนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นคนคนนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างจอห์นเนี่ยนะครับจอห์นนะครับก็จะตามคุณไปในทุก matrix เลยจอห์นก็จะไปอยู่ข้างล่างคุณใน matrix ของปูด้วยแล้วก็ไปอยู่ใน matrix ของปลาหมึกด้วยแล้วก็ matrix ของปลาด้วยนะครับแล้วก็ matrix ของโลมาด้วยนั่นหมายถึงว่าเมื่อจอห์นซื้อ เอ็น เอฟ ที โลมาเหมือนกับคุณปุ๊บเนี่ยคุณจะได้จากจอห์นสิบดอลลาร์แล้วก็ยี่สิบดอลลาร์สี่สิบดอลลาร์แล้วก็แปดสิบดอลลาร์ นี่แหละครับคือความพิเศษคือความอัศจรรย์ระบบเขาถึงบอกนะครับว่าเราควรจะไปอยู่ใน matrix ที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะมันเพิ่มโอกาสในการที่เราจะสร้างรายได้ได้หลายเท่าตัวเลยเพิ่มโอกาสสำหรับคนที่ไม่ชอบชวนเพื่อนไม่ชอบชวนใครอะไรเงี้ยใช้เงินทำงานเนี่ยการที่คุณเข้าไปอยู่ใน matrix ที่สูงเนี่ยนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องชวนเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับเพื่อนๆสมมติว่าตรงนี้เป็นคุณแล้วกันเนาะแล้วออสการ์เนี่ยนะครับออสการ์สมัครผ่านลิงก์คุณหรือไม่ได้ผ่านลิงก์คุณก็แล้วแต่เนี่ยแต่อยู่ออสการ์เขาอยากจะซื้อโลมาพอออสการ์เขาอยากจะซื้อโลมาเนี่ยนะครับทีนี้แหละปัญหาเกิดให้จำไว้นะครับเพื่อนๆคนที่อยู่ใต้คุณทุกระดับชั้นเนี่ยนะครับเมื่อเขาถือ เอ ที พี ที่สูงกว่าคุณเนี่ยเขาจะข้ามคุณเลยเขาจะโดดข้ามไปอยู่ในผังของคนที่เปิดผัง matrix เดียวกับเขาแล้วเท่านั้นในรูปนี้ก็คือจัสตินเห็นไหมครับเขาอยู่ล่างแม้กระทั่งจิวด้วยซ้ำนะอยู่ล่างจิวนะครับอยู่ล่างคุณอยู่ล่างอีริกอยู่ล่างเควินไม่มีใครเป็นโลมาเลยระบบเขาจะหาคนที่เป็นโลมาใกล้ที่สุดให้กับออสการ์เข้าไปอยู่ ออสการ์จะเข้าไปอยู่ใน matrix ของจัสตินเนี่ยตั้งแต่ matrix ปลาหมึกไปเลยด้วยซ้ำนะ matrix ปลาหมึกนะครับ matrix ปลานะครับ matrix โลมา แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้ออสการ์ใน matrix ของปูโอเคครับนี่ก็เป็นสรุปนะครับเจาะลึกเรื่องของ matrix เอาละครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นในวิดีโอนะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนหรือชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม metfi นะครับจุดประสงค์วิดีโอนี้คือผมต้องการแค่มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะครับมารีวิวภาพรวมนะครับของแพลตฟอร์มนะฮะจุดดีจุดด้อยของแพลตฟอร์ม metfi ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับผมนะความเสี่ยงนะครับมาพร้อมกับโอกาสโอกาสก็มาพร้อมกับความเสี่ยงก็เช่นเคยนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งถูกใจนะครับหนึ่งคอมเมนต์กำลังใจแล้วกันยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ